ทำนายฝัน ฝันเห็นม้าหรือได้ขี่ม้า การงาน จะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ หากทำธุรกิจจะมีโอกาสขยายกิจการหรือได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆที่ท้าทายแต่สำเร็จได้ การเงิน การเงินมีแนวโน้มดีขึ้นมีโชคจากการลงทุนหรือมีรายได้พิเศษเข้ามา ระวังเรื่องการใช้จ่ายตามใจตนเองมากเกินไปอาจทำให้เงินเก็บรั่วไหล โชคลาภ มีเกณฑ์ได้โชคจากการเสี่ยงโชคหรือได้รับของมีค่าจากคนใกล้ชิด โชคลาภมาจากเพศตรงข้ามหรือคนที่อยู่ห่างไกล ความรัก คนโสดอาจได้พบรักใหม่ที่ดูดีมีเสน่ห์และเป็นคนที่มีฐานะหรือหน้าที่การงานดี คนมีคู่ความสัมพันธ์มั่นคงมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน สุขภาพ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีมีพลังในการทำสิ่งต่างๆ หากเจ็บป่วยจะมีอาการดีขึ้นหรือเจอหมอที่รักษาได้ถูกทาง เลขมงคล หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก สี่ หนึ่ง